และผลจากการรวมพลังของแต่ละครอบครัวครับ โรงเรียนใบบุญลำพูนและโรงเรียนบ้านริมใต้ผ่านเข้ารอบต่อไป
Super Family ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าเด็กๆครับด้วยโจทย์ Game โบลิ่งยักษ์ เกมนี้แมนยูเป็นตัวแทนนะครับจะต้องกลิ้งลูกโบลิ่งยักษ์ล้มพินให้ได้ทั้งหมดนะครับถ้าทำสำเร็จรับ5วินาทีครับ ก่อนอื่นจะต้องปิดตาแล้วก็หมุนก่อน3รอบนะครับแมนยูหมุนครับ1 2 3เอาละครับหยุดครับกองเชียร์บอกได้ครับว่าอยู่ตรงไหนครับ คอยฟังเพื่อนนะครับ ได้ไม่ได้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  ทิศทางตรงไหมตรงไหม แม่ โดนพินครับแต่ว่า ล้มไม่หมดจ้า เวลาสะสมยังคงที่อยู่ที่10วินาทีครับเรายังมีโอกาสแก้ตัวกับอีก2 Game นะครับ อีกสักครู่มาเชียร์กันต่อนะครับ โอ้โห
สนับสนุนช่วงเวลาของครอบครัวกับน้ำดื่มช้าง
น้องครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวของมิตรภาพและความสามารถที่พวกเราชื่นชอบในช่วง Super Friend ครับ
พี่รู้มาว่าจีน่าเป็นคนที่ชอบเรียนมากเลย ชอบเรียนวิชาอะไรบ้าง
คณิตวิทย์ อังกฤษ ภาษาไทย สังคมประวัติศาสนาโปรเจกต์
แล้วชอบวิชาอะไรมากที่สุด
วิทยาศาสตร์ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะได้ทดลอง วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์สนุกสนุกกันนะคะ กับลูกโป่งสองใบนี้ ใบหนึ่งทากาวน้ำไว้นะคะ ใบหนึ่งโปะดินน้ำมันไว้ พี่ซุปคะเข้าคำถามเลยค่ะ
สนับสนุนทุกความสามารถของน้องๆกับตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ และพบกับ Friends เดือนมีนาคมนี้ครับ
Super Friend ท้ากับทาย ลูกโป่ง2ใบนี้ใบหนึ่งทากาวน้ำอีกใบหนึ่งมีดินน้ำมันแปะอยู่ถ้าพี่ซุปเอาเข็มทิ่มลงไปลูกโป่งลูกใดจะไม่แตกครับ
กาวน้ำครับ
กาวน้ำนะปลายฟ้า
ก็กาวน้ำเหมือน
กาวน้ำริว
กาวน้ำ
กาวน้ำเอม
น้ำมัน
เอาดินน้ำมันทำไมดินน้ำมันครับ
ผมคิดว่ามันหนา
เด็กๆปรึกษากันครับปรึกษากัน
ดินน้ำมันดีกว่าไหม
เด็กๆทายว่า
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันนะครับคำทายว่าดินน้ำมันนี้จะใช่หรือไม่ใช่พี่ซุปเฉลยด้วยวิธีการทดลองดีไหมครับ
ดีค่ะ
ดังนั้นข้อนี้ชัดเจนว่า กาวน้ำลูกโป่งไม่แตกพวกเราตอบไม่ถูกจ้า โจทย์ข้อสุดท้ายกับศิลปะที่น้องๆชื่นชอบในช่วง Super Art Super Art ท้ากับทาย พี่ซุปให้น้องๆทายว่าพี่ยิปซีจะใช้ไม้แขวนเสื้อ กับไม้หนีบผ้ามาประดิษฐ์เป็นอะไรครับระหว่าง1ไม้หนีบกันลืมหรือว่า2ไม้แขวนเสื้อกันยุง ไม้หนีบกันลืม หรือไม้แขวนเสื้อกันยุง
กันลืมไม้หนีบกันลืมอุ้ยเจ็บแผลกันลืม
กันลืมยังไงครับปลายฟ้า
ก็ถ้าสมมติว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันอย่างนี้อะค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราจะเอากระดาษมาติดไว้ตรงด้านไหนก็ได้แล้วมันสามารถเวลาตื่นมาแขวนไว้กับตู้เสื้อผ้าเราอาจจะมองเห็นได้
ครับเขียนเตือนตัวเองพวกเราทายว่า
กันยุงค่ะ
กันยุงนะครับ จริงหรือเปล่าครับพี่ยิปซีครับไม้แขวนเสื้อนี้มีไว้ใช้กันยุงบอกน้องๆสักนิดสิครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่ยิปซีนะคะในช่วงของ Super Art นะคะพี่ยิปซีก็จะอยู่น้องๆนะคะ ตลอดทั้งเดือนมีนานี้เลยนะคะ ก็จะมาสอนนะคะทำงานศิลปะเจ๋งๆกันนะคะ มาเริ่มกันที่วิธีแรกกันก่อนเลยสำหรับวันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ 2 อย่างหลักๆ ด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ไม้แขวนเสื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็ 2 ที่หนีบผ้า ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็จะนำมาลงสีระบายสีกันนะคะ ให้เป็นสีสันต่างๆ หลาย ๆ สีเลยค่ะ เราก็จะใช้นี่โฟมยางค่ะ จะมาวาดรูปลงไปนะคะตัดนะคะเราก็จะเอาตัววงกลมนี้นะคะ ไปแปะ กับเจ้าไม้หนีบผ้าเมื่อกี้แทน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 นะคะ ตอนนี้นะคะพี่ก็สามารถที่จะทำเสร็จแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะ7สี7อันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาเชือกหนังค่ะ ร้อยนะคะผ่านเนี่ยเจ้าตัวไม้หนีบผ้าของเรา ขั้นตอนต่อไปนี่เรามาที่ไม้แขวนเสื้อนั่นเองสีสันน่ารักนะคะ เอามาพันค่ะ นี่นะคะออกมานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เอาเจ้าตัวเชือกนะคะ ที่เราร้อยไว้นะคะ จะเอามาร้อยกับตรงตะขอเกี่ยวตรงนี้นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นวันต่างๆนะคะที่ PFC เนี่ยทำเอาไว้เพื่อที่จะติดโน้ตกันลืมเข้าไปนะคะ อย่างอันนี้อย่างสมมติพรุ่งนี้เป็นวันอะไรอ่ะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็นี่ติดเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมเป็นโน้ตกันลืมนะคะ แล้วก็ติดได้เลยหลายๆวันนะคะ
ไม้หนีบกันลืมไม่ถูกจ้า ว่าเวลาสะสมมาอยู่ที่ 10 วินาทีครับ แต่ว่า 10 วินาทีนี้จะใช้นำไปเล่น Game ในช่วงซูเปอร์โบนัสครับ ซึ่งถ้าเราทำได้ในพี่ซุปมีหนังสือเรียนแล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทกับโจทย์ Game นี้ครับ เวลาสะสม 10 วินาทีครับ ต้องแม่นยำโดนทุกเป้านะครับ ถ้าทำได้ซุปเปอร์แจ็คพอตสำเร็จแล้วครับพิชิตได้ ไปครับ ไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับ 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 ไม่ได้ครับโอ้ย โอ้ย มา ปาให้ปา เอ้ย สุดฝีมือเต็มที่แล้วครับแต่วันนี้ไม่ได้จ้า
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดยเทมปราคิสตัวยาพาราเซตามอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คนอครับโจ๊กบริสเอ็กเซล น้ำดื่มช้าง ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทลคุชป๊อป
น้องๆทางบ้านที่อยากเป็นสมาชิกของซูเปอร์จิ๋วนะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจทั้งนี้ก็เป็นสมาชิกของเราแล้วทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับแล้วก็มีของที่ระลึกจาก Faber-Castell Lego Friends เสื้อยืดที่เท่จากซูเปอร์จิ๋วมอบให้ทุกสัปดาห์ครับและสัปดาห์นี้คนเก่งผู้โชคดีก็ได้แก่ รอชมกันต่อพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันกับภารกิจของ Thewphaingarm ในซุปเปอร์จิ๋ววันอาทิตย์ครับวันนี้สวัสดีครับ
เรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว